นี่แหละบบฮูเลยบอมเบเซียเจ้าโบฮูเลยอ๋อหากันใหญ่นี่เขาเบาเซฮู้อ๋อเจ้าหากะฮูตอนเจ้าใหญ่นี่เลยแต่ก่อนบบฮูบอมเบียเซียยังน้อยพอดบัตชื่อยังเลยอันเมย์ใหม่นี่เพิ่งมาอยู่น้ำจะปีละประมาณสองปีสองปีเลยอ๋อเพิ่งหากันมาอยู่น้ำสองปีเลย ก็นาตาก็อยากค่ายๆกันอยู่ได้เนาะโดยพอยคิดว่าเมแ่แท้แท้จะได้มือกินฝแม่งโอพอยังโมเล่อพี่น้องเลยโมเล่อคือเออผูกเข่ามันเด็กเป็นสีแดงเนาะเข่าเพิ่น,นออมันอยากเป็นสีแดงนะ้องชสยเพิ่น,าน,น,านตาบบเวียงันตามโดยทียเมือกยินตามเฮ็ดเหนียวอ่อนคือเพิ่นโมไล่เฮ็ดเหนียวอ่อนคือเพิ่นโมไล่โดยทีย นี่สามหนะน้น<อ>าแหวกเทงแหวกเทงแต่แกะถูกข้ก็ดีพี่น้องเลยสบ,บายดีสบ,บายดีพี่น้องพ่อแม่พี่นอ้องเบิร์ตสุขูมสุคนเนาะเบิร์ตหมองสุบอลว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะกราบสวัสดีพี่นอ้อง,งทางฝั่งไทยแกนนึงมาพบมาพอก,กับช่อง, YouTube, ง,อง,งยูทูบคงว่าเวียงใจใจกันด้อยพี่น้องเลยอ่าอีกเส้นเก่าเส้นเดิมเนาะเพียงเนาะเส้นเก่าเส้นเคยพี่น้องพบพอกับช่องยูทูบคงว่าเวียงมือนี่พี่น้อง อยู่ทางบ้านทางเฮือนของอ่าน้องไซพี่น้องเนาะน้องไซที่ว่าเป็นกําลังเป็นกระเซแห้งอยู่ในตอนนี้เนาะพี่น้องเนาะทางหมเวียงเองก็เป็นครั้งแรกที่เวาลาได้เข้ามาสัมผัสเนาะอ่าเขตเมืองเซโปนเนาะพี่นอนะ้องเนาะเขตเมืองพีนพี่น้องเลยได้มานําทีมง,งานของอ่าบอลเซนเนาะพี่น้องนะเนาะก็เป็นญาติพี่น้องกันนี่แหละพี่น้อง,นะงนะเนงาะในจิตมาน้าเพิ่นทางเขาบอจิตเพิ่นชวนเนาะตอนที่ว่าได้ อยู่กับทีมงานน้องๆน้ำดูแก้วน้องพี่น้องมาจีบชวนน่ะก็นะก็มาทำบ่อแสนนะก็ถักทายกันไปทังไดก็นั่นนี่พี่น้องเลยเป็นกำลังใจให้บรรจุผู้คนทางทีมงานเพิ่อะไดสัมผัสน้องไซไปน้องพี่น้องเพียงก็สี่เข่าไปทำหรือว่าเด็กๆเน้อหน่อย่าเพราะว่าเฮากับมาไม่พี่น้องพี่น้องก็อยากถามน้องเพื่อนเนงพี่น้องเลยถ้าว่าผิดพลาดการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายน้องเพียงเนาะ อย่างไรกัไปเบิ่งไปชมกันพี่น้องเลยอ่าเนาะไปเบิ่งไปชมกันเลยเนาะพี่อาทำแหงทำแหง่บดน้องคุณตำมรีอะไเลยปเบิ่งน้องคุณตเบิงเบิ่งคือคักว่ะอันนี้น้องคุณคิดคือีเนาะเราเคยเนาะเราเคยอันี้ว่บุญเคยเคยนี้แล้วเราตำอ๋อ ก็แต่ยังนไงน่อยคุณบ่ทำบ่นีอเอทำนี่ละเราตายดิโดยม่เราตายเาม่อู้วบ่โดยแม่เอาแม่ไหมแม่คตายแล้วโอ้ีก็ไ้เนึ่งนู้นน่ะเอืน้องน้อยผู้นี้ก็่ะสบายดีคนึงลสดีเดยอ่าเนาะอันนี้เป็นเพื่อนของเจ้าเองเลยบ่โดยอ๋ออันนี้เท่าน เพื่อนไม่เท่าโดยอันนี้พื้นบ่ไหม้เงี้พื้นพื้นคือใหญ่แท้เอาไปดังไฟหลังเบิดยาวๆนี่โดยอ้เตัวน้อยก็มีตัวใหญ่ก็มีอืมเอาไฟอยู่เทิงนี่แม่แม่จ้าบ่โดยเออสบายดีเด้อแม่เด้อยโอ้เม่์เพื่อนพี่น้องเลยน้องน้อยได้น้องน้อยบ่โดยโอ้ มาพี่มานั่งอยู่พี่น้องชายนั่งพี่ก็ได้ฮ้วนั่งอยู่ายเด้อเครื่องไใ้ไวนเครื่องไใ้ไวน์เทียนตำเข่านี่อันกระเตยยังไนน่อยคุณบอกโดยน้องน้องชายเนี่ยอายุจะปีได้จะขอถามบ่สิบอปดปีสิบแปดปีสิบเอ็ดสิบเอ็ดปีโดยโอ้สิบเอ็ดปีพี่น้องอ่าตอนนี้นั่น อยู่กันจะคนในเหอนประมาณเจ็ดหกคนหาหกคนหาหกคนเลยอ๋อหาหกคนมีไผยมีภผยไหนมีป้ามีลูกมีพ่อมีค่อยม,อมีน้องไรอืมเอาอันเมื่อกี้นี่พอใยญ่คือว่าว่าอันภายตายเมตายบ่คือพ่พอตายจ้ะแ,แม่เม่จ้ะโดยอันนี้ได้สะแม่ไม่อ๋อนี่นะแม่ไม่เลย ไปไปหมดหมดเอ, Oder, อ oh, ้าน er> ั <m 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 ่งเจ็บ no> น anyway> ั่งอยู่ใช่เถอะผมมีมูฟุนบอจแถวโฮไม่ตัวนั้นบ่อยู่นี่ก็ได้บ่มันเป็นจิโสกันมันลายคนเลยใช่ไหมมันลายคนมันสเสียงมันสีโบเอ๊ะนั่งอยู่นี่ได้นี่นี่อยู่นี่เลยนี่ไอศิษทามคักๆรับฮะเอออันนี้นี่ยอันนี้น่ะคือว่าเมย์ไม่เจ้าเมืองกินอี่เนาะโดยอ๋อตอนนี้เจ้าอาศัยอยู่เฮือนนี่หกเจ็ดคนอือ ร่วมกันนั้นเมื่อกี้เพิ่นหาก็ได้ลูกใหม่เนาะโดยอ๋อ่ามีมีไพยเข่ามาพบพ่อเจ้าคนเด็กหนิอ่าเม่บอลลี่บอลลี่บอลลี่บอลเตียงบอลลี่ผู้เดียวบ่บอลลี่บอลลี่เจอเคยก่อนเลยค่ะมาแล่ะกับบอลนั่นบอลเสียงบ่บอลเสียงประมาณนั้นแหละมาพู้คดในโอ้โดยโดยเจ้าก็ได้เห็นเจ้าก็ได้เบิ่งคลิปเบิ่งยังอยู่บอกว่าที่เผื่อทายเจ้าลงไป บเป็นอะไรายจังบด้เบิ่งบอมีโทรศัพท์เขาได้วะบได้มีบรโทรศัพท์จ้ะโดยอ๋อเบิ่งน้ำพ่อใครบ้าเบิ่งน้ำพ่อโดยพ่อเจ้าไประชัเสมือนพ่อคอยไปกินกินเขาเปิดประตูเล่ากินบุญบ่โดยนี่บุญบุญเปิดประตูเล่าโดยอ๋อเลยเลยเลยเหตุตามฮิดคองเห็ดตามฮิดคองเจ้าเข่าหงเยียนอยู่บ่เข่าเจ้าเข่าหอนห้องใดปลอดซีหงเยียนห้องปลอซี ลยอืมถองเฮียนของโกซีบ <lawsuit royable> ้านยังบ้านนี่นั่งดะบ้านนี่บะเมอะไรน้อยปลาอะไรน้อยเลยโอ้บ้านปลาอะไรน้อยอะไรน้อยบ่ะมานปลาอะไรน้อยอ๋ออะไรเลยเลยเออนี่เป็นเพื่อนแต่พอแต่แม่์ิแม่เจ้าเสียก็แต่อยูเจ้ายังจะปีนั่งดะประมาณ สี่ปีสามปีนั่นแหละบ่ฮู้เลยบมาเซียเจ้าบ่ฮู้เลยหากระยันี่เขาวาสหูอ๋อเจ้าหากระหูตอนเจ้าใหญ่นี่เลยแต่ก่อนบ่ฮู้บมาเซียยังน้อยพดบัจ่อยังอันแม่ใหม่นี่เพิ่นมาอยู่นําจักปีอะประมาณสองปีสองปีเลยอ๋อเพิ่นหากระมาอยู่น้ำสองปีเลย หน้าตาก็อยากค่อยๆกันอยู่ได้เนาะโดยพอคิดว่าไม่แท้ๆเจ้าได้เมื่อกินบ่แม่อ่เพื่อนหากันพอเจ้ากับอายุก็ยังสีโบลายบันไดนนเนาะเนาะโดยม,มีเอ็นเพิ่นเคยถ่ายออกมาอยู่บ่มีอ๋อก็อ้ายบุเคยเห็นชีพอเจ้าเจ้าจัดอ้ายอยู่บ่โหูมาหู้แล้วบุมีโทรศัพท์นเนาะโดยมีโทรศัพท์อาจสีอาจสีหู้พี่น้องเลยถ้าว่าเด็กน้อยผู้ใดเพิ่นเคยเบิ่ง ฮาขีบเบงอง์ยังในชน่องยูทูปเนาะพี่เนาะ,ะจะมีรายคนเนาะมาหาเจ้าเนาะจะมีรายคนแล้พี่นนองเมืม่อวานนี่กัมีบ่บอกจนเมื่อยบ่เมื่อยบ่คนเขามาหาบ่ะเมื่อบ่เม,นะมืออม่อยอ๋อเมื่อยได้เงินลวบ่เมื่อย <c oughs> ในในความฝันเจ้านีา่เจ้าอยากได้ี่ยค่อ,อยากได้อยากไปห้านอยากได้ห้าน โดยหันแบบไรนะหันขบวนหานขายหันข้าขายเครื่องนี่บ่คือมูอคือมูอนี่บ่โดยโอ้เป็นยังไงหันข้าขายเครื่องคือมูอนี่ให้หน้าตาก้านี่ได้เห็ดอยู่บ่น้องดหนะบ่เห็ดนะนะเป็นยังไงมันบ่มีบ่โดยบ่มีดินบ่มีดินโดยอดินเฮือนนี่ได้แตเป็นดินของประตูบ่โดบโดยเขาได้เห็ดหนาแถวเฮือนนี่ไว้แล้ว จุ้มเจ้าไปเห็ดไฮนี่ไปเห็ดอยู่ไสเห็ดอยู่ผู้อยู่ผู้ผู้เลยหัเห็ดน้อยหัเห็ดเห็ดบริไลเลยอืเออเนาะแสดงว่าเพิ่นเห็ดบริไลพี่น้องเอ้ยอ๋อจากแรกห้านค่าเน้น้อยเพอได้เปิดอ่าเจ้าฮู้ฮู้จักเบิดบ่เงินนี่ฮู้ฮู้เบิดเนาะเลยอ๋อฮู้จักเบิด์ตด้วกะบฮู้ใครเห็ดใครฮู้ เจ้ายังเขาอยู่ว่าปัจจุบันนี่นะเข่าเข่าห้องไหนก็จะบอลบอลซี่ห้องบอซี่เดยมื่อนี้วันยังไม่ได้เข่ามื่อนี้วันเสาร์โอ้สุดยอดสุดยอดบางคนเนี่ยเข่าหอดบอซี่พอห่ากับบุญแจหอดมือหอดวันเนี่พี่น้องเลยนี่เวียงกระทำโยกน้องเพิ่นไปน่องพี่น้องคือว่าหน้าตาตาหักตาแพงพี่น้องเยเนาะเบาเก่งสุดยอดเลยเออ ในกรมผัานพื้นอยาาน่างไรฮานค่าน้อยอาจากนั้าตัวไรอันนี่อ,อยู่เฮือนอยู่ชาน,น,งงนพี่น้องเลยเนาะเลยไคพื้นไคผ่าโทรศัพท์ก็ยังบ่มีเนาะเลยใครอยากไในฮานน้อยตัวไรขายข้าวต้มข้าวนมเลยตู้เย็นมีอยู่บ่อยู่เฮือนมีแต่มันสิเพลแล้วมันลนนะบ่เลยหลายปีเลย,นะยเนาะเลย คือเขา่าเขา่าน้ำมันเฮือนน้ำยางนี่กุ้มกินอยู่บ่อโบ้แหละบ่ได้กุ้มบ่ดได้จักซออเข่าให้เพื่อนเอามาแต่ละปีนะปีนี้เขาได้ซองสามซอ้อโอ้เขาไ่ได้หลายแม่ก็ยังซื้อถือผ้าตอนนั้นเด้โอ้เมก็ยังถือผ้าโดย <ปะ S 1> <น>มาเทามาเทาเขาเมื่เทาแล้วไปโรงเรียนนี่อ่าพ่อแม่เอาให้มือหนึ่งจากพันบางมือกับพันหนึ่งบางมือกับสองพันมาพันหนึ่งไปซื้อยังนลงละ ซื้อขนมบางมือบางมือก่อยบารีคอโอ้ซื้อขนมเลยในเข่าได้ใช่เข่าอ่ะเมนเข่าก็กินอยู่เฮือนแล้วก็ไปห้องเฮียนอ๋อกินอยู่เฮือนแล้วก็ไปห้องเฮียนเลยโอ้เลยเลยเลยคำอ่าห้าสิบพันนี่เจ้าเจ้าวันซื้อได้จังมือประมาณสิบเซมือม่อสิบเซมื่อผู เลยอ๋อเก่งๆพี่น้องเางไรเป็นหูจักแบบว่าคุณค่าของเงินนะเงินนี่กับแปรงเรียนแบบแทบสิบแรกคอเลยเฮาเฮานั่นกระชายหาเสพเฮาเสือฮันเสื้อฮานเสื้อฮานแล้วก็มัดบ่พอดมือรักเสื้อฮานอ๋อคำซื้อฮานนั้นเบิดไว้เลยพอดมือรักหาเสพเฮาเสือฮันบางมือขันบ่าวเตียงหาเฮาเสือหฮัน ลหานคอยนั้นอวาวเวียงไซชื่อคอยน่ะโดยอ่าชื่อคือกันกับเจ้านี่แหละชื่อไซคือกันนี่แหละถต่มาบรรณาลังเทว่าเจ้าจื้อเนาะเดี๋ยวคอยเชให้เจ้าหาสิบพันเดยอเชียร์ให้หาสิบพันพาเจ้าได้ไปซื้อขนมบะไบยังเงี้ยเนาะอ่าพี่น้องเลยเอาเงินพี่น้องเป็นก่อนหาสิบพันพอได้ไปอัน เพิ่นไปซื้อขนมไปโรงเรโรงเรียนลยขอบใจเลยใดอยือหลายมือเติบนี่เนาะยเออหลายมือเตพี่น้องเอ้ยเพิ่นได้ไปโรงหํโรงเรียนใช้ชีวิตประจําวันปึ้มมิกตอมายังนี่ก็ยังมีอยู่บ่เสื้อเสื้อขาวมายังมีอยู่บ่มีบ่าวนั้นซื้อให้อืมเพิ่นซื้อให้แล้วเนาะโดยโดย มีแต่สิ้ธิ์หาบโมมีสิ้ธบ่มีนุ่งนุ่งยังฉันน้องระไปโรงเรียนจกขนุ่งสิทธิ์สิ้ธมันผื่นเดียวบ่เลยโอ้สิ้ธยังบ่มีเลยโอ้เลยเลยอ่าในความในความผ่านของน้องนี้อยากไล่ยีบโมเฮือนงามคือมูเว่นอยากได้ฮะอยากได้เอาเมื่อกี้นี่คือว่าโมอยากไล่ใช่คือว่าอยากได้ห้านี่ใช่อยากได้หมด หัหนกะอยากได้เขือนก็อยากได้โอ้โดยโดยอ่านี่บอกยังทำนะอยากให้สิเขาไปนั่งนำเกะคางๆอะไรบอกอะไรเอออยากสิเขาไปนั่งนำเออเนาะพี่น้อไงไปนั่นาานางนำน้องเพิ่นก็ให้ผมมาปั่นของน้องเพิ่นนะอ่าเพิ่นอยากได้ห้าเพิ่นห้าค่าในน้อยพอได้อันในค่าและชายในกรนะนั้นจะไปโรงค์เงี้ยไนนกลเด้อบอกพดูดฮะ อยู <Merci. S 1> ่เบื้องนั้นบอขี่รถบอไปย่างย่างไปเลยโอ้รถไกลสำได้รถไกลเป็นไรเลยอ่ารถถีบบอบอย่างอ๋ออันมีหมู่หมู่มีอยู่บอขี่รถถีบไปมีรถถีบเจ้าบอเคยมีบอบอมีโอ้รถถีบเป็นยังบอเคยมีบัดเฮากินน้ากินย่างนี่ได้เฮากินน้าใช้ฉันลงดะเธออ้าว หายไปแต่เพื่อนนี้เลยโอ้ออือหายไปแต่เพื่อนนี้ลเลยงูเพิ่นมามารถอเออถือเอาหายไปแต่เพื่อนนี้เนาะอือ่าเพิ่นมาถ่ายทีมงานเดียวกันนี่แหละพี่นอ้องทางเขาบอกชา,าดีเขามาลถบอกชา,าดีเลยยอ่าคอยมาถามน้องเพิ่น นั่นเป็น้องเนาะดีใจเฮาก็ได้มาพูดคุยกับน้องเพิ่นเพราะว่าถ้าเฮาสีโอรลมกันโดนกน็หลายคนจังหน่อยก็จะมีคนมาหาน้องเพิ่นอีกเพราะว่าน้องเพิ่นก็ตอนนี้ห,นห,นห่อนหลายมือแต่ว่าเพิ่นถ่ายเจ้าไปหลายอยู่หลายมือแล้วห่างมีเข่ามาผู้มือบ่ป้องมือกัมว่าป้องมือกัอะไรมาอ๋อเดยเลย ดีใจว่ามีคนเขามาเยี่ยมมายามดีใจดีใจเนาะโดยดีใจพี่น้องเลยพี่น้องเนาะกะเมนค้อมน้องเพิ่นอยู่แล้วเจ้าตั้ได้ตั้คู่มือพวกเขาทำขู่มือบางมือกัตั้บางมือกับบันติตอืมกะว่ามันใกล้สิเบิดนี่ยมันตามนดโดยโอ้โดยโดยกะสิใหายทางเงินทีมงานเนาะทางเขาบอก์ชีวีบบุญเพยเขามา สัมภผัสโตวันนี้พี่น้องก็มาเวียงเองก็สีนะเจ้าก็อ่าบริได้ไปตามเขาได้บัดนี้เนาะให้เป็นชะายก่อนพะี่น้องก็อย่างไดเจ้าชุมเจ้าให้น้องเพิ่นไปตามเขาอีกบอกโอ้เ่ยพอได้เนาะยันน้องคนเมื่อยเนาะกล้ามใหญ่เนี่ออกไปออกกุมือนี่โอ้อล้อมือเที่ยวใช่ไหมโอ้เมนเมนเฮียวช่ไหสิเป็นทโทษเราแล้วเจ้า ตามแฮงโพดว่ะอ๋อโดยโดยคือคุณต้องใช้ด้วเนาะอ่าโอเคเนาะน้องละอ่าคลิปนี้ก็สบายดีก่อนเลยอ่าพี่น้องเลยโอเคเนาะพี่น้องแกจะให้ทั้งเบาซาดีกับเบาเหนื่อยถามไทยน้องเพื่อนเนาะอ่าเพราะว่าก็เรื่องจะออกมานั่งนี่ก็เพราะว่าอยากมูจักเรื่องเล่าเนี่ยจังหน่อยนะเขามาใหม่ฮะนะโลย

ทางนี้เป็นเทือนของเพิ่นเนาะพี่น้องเป็นเทือนเป็นซานนันแปนของเพิ่นเพิ่นตามเข่าเมื่อกี้นี่เนาะอยาก็อ่าเป็นมาทางนี้พี่น้องเันอืมอ่าเออสบายดีเด้ออ่าคนน้อยได้จักมือแล้วคนน้อยนี่เชาหามือ อ้ออือพ่อเพิ่นไปใช่จ้ะไปกินข้าวอยู่บ้านรลังในอยู่บ้านในเหตุบุญบ่เขาเปิดประตูแล้วเปิดประตูเล่านี่เฮ็ดเป็นงานบุญนี่บ่โอ้โอ้อืออืออือใครเศ้าหามื่อ ตำเขา่ามีอ่าบแถวนี้บุรีชายคงสีบ่มีแต่ตำเอาแบบนี้บ่ะนี่ใช่ีมเป้แล้วคงสีบ่มีตั้มมืออ,อ๋อปกติเนี่ยใช่แต่หงสีน้อยนี่หงสีน้อยก็เทแล้วอ๋อเอามือเข้าก็ตตำลูกเอยบ่มีอย่างก็บตามันแหละเนข้าก็บตำเข้าแล้วเราถึงเดินดลยบอมีลูกชายลูกสาวก็เอาผัวบอลอื่นหมดกับตำเอ๊นั่นแหละเข่าคนนี้อ๋อคำว่ามีลูกสาวนี่ต้อง เอาเอาผัวแลวต้องไปไปบ้านอื่นบ่ไปบ้านอื่นคือแม่เนี่ยอยู่เป็นลวงผู้นึ่งอยู่สกีพีนผู้นึ่งพูดอยู่เล่าผู้นึ่งอยู่ชองคนผู้เท่าอืมเลยเลยไปอยู่บ้านอื่นมั้งอ๋อคำคำเป็นผู้ชายนี่สิมาอยู่เพื่อนพี่ดยท่าันผู้ชายอยู่เพื่อนตายแล้วลูกสายแม่คนเดียวบ่มีอ๋ออยู่แต่ชองคนผู้เท่าก็พอแถานั้นแล้วอ๋อสมมุดคือว่าน้องอนี่สมุดว่าแล้วหญแล้วยังนี่เราไล่ผัวนี่เราก็ต้องไปอยู่บ้านอื่นบ่ ไปอยู่แล้วคนเราเถีงแบบนั้นหมดพอเขาไ่ได้สู้คือคนลาวอืมเดี๋ยวต้องไปอยู่บนอื่นเนาะอาสมมติว่าเขามีเงินมีคาเขาเห็ดเทือนเหตุยังอยู่แบบนี้ได้撒เออเราไปอยู่แล้วอยู่ไรเนาะเขาอยู่แล้วเขามาชูเอ็นมามีเฮียนมีสามเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยอือสมมติว่าเขาเอ๋อเนาะคำว่าเขามีเฮือนมีอย่างเด้ยอยู่ไรเนาะอยู่บ้านได้ เขาเฮาเขาเฮาบ่มีเฮือนนี่คือว่าต้องได้ออกไปอยู่บ้านอื่นโดยอ๋อมุดว่าเฮาก็มีเงินคำเขาเปิดนหานให้ก็เขามาชูเอาก็ได้ออืมอ๋อยากแต่จะชูเอ้ยบักเอ้ยแบบไหนโดยโดยโดยอ๋อโดยโดยแต่ก่อนน่ะมันไปได้เจริญร้ยเราเทิงเจริญก็บไปได้หูหางเงินหากคำลูกเอ้ยถูกมั้ยจากบ่อนหาเนาะ ชวนลายแถวนี Boo ้เพิ่นชิมีแต่เห็ดให้บ่เห็ดให้เห็ดป่นเดี๋ยวนี้ปมีเดี๋ยวนี้บ่มีให้อ๋อมันไม่กินไม่กินหมดแล้วเพิ่นปลูกมันปลูกยางลายแล้วเนาะแล้วจะเข็ดให้ไทยนากับ่มีเข็ดให้ย่างๆเนาะบ่มีเลยมันกิโดยโดยโดยจะเข้าผักหับจางตีและเข้าผู้นงมันมือเส้นเข้าไปรับจางตีเข้าเชื่อเอาเป็น ยปิโล้ยนูน15พันขกินลวมือไปหลักจางอีกเขาผุนมือมือหนึ่งเท่าไรเพื่นจ้างกันกนมันกยังมือละแสนมือละแสนโอววาแพงนะหันเนาะมือละแสนอย่างนุ่มลูยเท่าแล้วเข้าเบเวข้าบาวขี้เ้าวซำเฮานแม่ขาลโลตเขาบให้ไปอะไเขาอยากได้คนนุ่มซํำนี้เขาเอาซํำแม่ขาาวบัวซ้ำนี้ำเฮานี่ยเลยเลย อพี่น้องเลยเนาะแต่ทางเงินผู้นี้เป็นเมย์หญ่บ่เมย์หญ่นี่โอ้เมย์่อยู่เพื่อนนี่ใช่เลยนี่ผอใหญ่ตอนนี้อยู่กันกับผัวเพื่อนนี้กับน้อกฮะอ๋อโดยโอเคเด้อบัดนี้เด้อได้เขาสิข้ามาเยี่ยมมายามใหม่เนาะโดยโดยสบายดีเด้อโดยยพี่น้องเนาเข้ามาักทายทางเพื่อนนาะพี่น้องเนาะ นายก่ะอ่าติดตามต่อไปพี่น้องเลยหลายๆคนหลายๆช่องอ่าเพิ่นเข่ามาไายโอ้ทั้งเข่าบ๊อบบินเปย์บ๊อบชาดีเนาะอ่าเพิ่นทักทายหรือว่านั่นพื้นเพิ่นกะอ่าสิเป็นแบบมันให้กลัวรักขั่วพี่น้องเลยเงาเนาะเงาอดีพี่น,อน,น,น,น้อ,นองเลยเงากะเป็นครั้งแรกที่เข่ามาสัมผัสเนาะอ่าแถวเขตเมืองพีนเชปโปนพี่น,อน,น้องเลยครั้งแรกอะดีจังไรกัอยู่ดีมีแห้งเนาะ บ็ดชุกหูชุกคนนั่นแหละละลายคนชื่อหน้าใหม่ยเพื่นก็ยังไม่ได้กินโดยแ้กพี่น้องเปินตองวางไว้ก่อนเปินตองอันนั้นก่อนบางเด็กน้อยบางคนเนี่ยโอ้หนุ่พี่น้องจังไรกะอันนั้นพี่น้องเลยงานมืองานยังไปเลยบางคนอะไนี้ยังน้อยอยู่กับเต็นทน่อยหักสลัดคือน้องอ่านี่นี่น้องไซนี่สลัดบวเวียงขึ้ว่าเพื่อนสลัดเฮ่หนุ่พี่น้องเนาะเป็นครั้งแรกที่ว่ามาได้บอกคุยกับเพื่อนพี่น้องเลย โอเคเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้กับบุมี่อย่างไรถ้าว่าผิดพลาดกันได้ก็ต้องกราบขอโทษขอไพรละลายพี่น้องเนาะอ่าคลิปนี้ก็บชได้ขอร่ำลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วพี่น้องถ้าว่าผิดพลาดกันได้ก็ต้องกราบขอโทษขอไพรละลายฝากนำเอฟซีหักแพงบรรจุขู่สุกคนติดคอยใหยก้กำลังใจวาวเวียงเนาะคอยกดไลค์กดแชร์แต่ต้นฉมือมากพี่น้องทุกๆคลิปพี่น้องเลยคลิปนี้ก็ไปก่อนแล้วขอเก่าคำว่าสบายดีเนาะบรรจุขู่สุกคนเนาะ